สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงเขา เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกคุณว่า พิธีกรรม พิธีกรรม ช่วยเหลือ แล้วเขาต้องการความช่วยเหลือ โอเค ว่าคุณโอเคนะ เหมือนร่วมทำพิธีกรรม เขาอยากบอกคุณว่า เก็บออม ทรัพย์สินเงินทอง เก็บออมเพื่อได้สมบัติความสุขนะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดี เก็บออมทรัพย์สินเงินทองบ้าน มีบ้านมีรถมีที่ดินมีความสุขความสมหวัง ความสำเร็จ เขาต้องการประสบผลสำเร็จนะ ได้ดังที่คิดที่ต้องการ แล้วเขาว่าโอเคนะ คุณโอเคกับเขานะเนี่ย เขาร่วมทำ เหมือนทำงานทำที่ให้ได้มา ร่วมมือกัน ต้องการให้คุณยื่นมือเข้ามาช่วย ร่วมมือกันสร้างครอบครัว สร้างความประสบผลสำเร็จ ทรัพย์สินเงินทองนะคะ เก็บออม ช่วยกันสร้าง ช่วยกันสะสม เขาอยากให้คุณโอเคกับเขาด้วย ร่วมมือกัน วิญญาณ ขอโทษ เขาขอโทษ เหมือนเขาเคยทำผิด ทำไม่ดี เขาดูเศร้าๆ แล้วเขาต้องการให้คุณช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยเขาด้วย ที่ทำไม่ดีไปเขาขอโทษ มีคุณติดตาม มีอุปสรรคปัญหา คอยติดตาม เขาอยากบอกคุณว่า ผจญภัย โอเค ถ้าคุณพร้อมนะคะ เขาพร้อมที่จะผจญภัย แล้วคุณโอเคกับเขาไหม พร้อมที่จะผจญภัยไปด้วยกัน เพราะว่าพิธีกรรมร่วมมือกัน สร้างครอบครัว สะสมเก็บออม พบชัยชนะ สมหวังได้ดังที่คิด ถ้ามีคุณร่วมมือด้วย เขาพร้อมที่จะผจญภัยพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าไม่กลัวอะไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โจรกรรม คิดแผนวางแผน ที่จะเก็บออมสร้างรายได้การเรียกร้องเขาจะบอกให้คุณรู้ บริวารมีความสุข มีคุณอยู่ใกล้ๆช่วยเหลือกันมันเขาจะพูดถึงความร่วมมือ ช่วยเหลือการให้อภัยนะเขาทำอะไรผิดไปเขาขอโทษ เขาต้องการชัยชนะ ความประสบผลสำเร็จ เขาจะทำให้ได้นะเขาบอกให้คุณรู้เรียกร้องบอกพูดให้คุณรู้ ว่าเขาจะทำให้ได้ดังที่คิดที่ต้องการ และช่วยกันเก็บออม เขาหาวิธี เขาจะทำให้ได้ แต่คุณต้องร่วมมือกับเขาช่วยเหลือเขาด้วยนะคะยื่นมือเข้ามาช่วย ช่วยกันสร้างช่วยกันเก็บออม โอเคนะคะคุณโอเคกับเขาเขาก็พร้อมที่จะผจญภัยพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าไม่กลัว เขาไม่กลัวแล้วเขาจะต้องทำให้ได้ได้ชัยชนะ ที่หนึ่ง เขาอยากบอกคุณเขาจะทำให้ได้ประสบผลสำเร็จ ที่คิดที่ต้องการ ในการเก็บออม เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะโอเคนำสิ่งที่ดีที่ชัยชนะ ที่ปรารถนาในทุกๆเรื่อง ถ้าคุณพร้อมเขาก็พร้อมนะคะ ก้าวไปข้างหน้าให้คุณโอเคไปกับเขาเขาจะบอกต้องร่วมมือ แล้วเขาขอโทษ ถ้าทำผิดทำไม่ดีเขาขอโทษ เขาพร้อมจะก้าวไป เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้เขาอยากบอกคุณว่า ถ่านไฟเก่า ลูกก็พูดถึงคิดถึงเรื่องเก่าๆ และเลิงไฟ เรื่องเก่าๆเรื่องที่เขาเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟเขารู้ว่าไม่ดีแต่เขาก็ทำ น้ำผึ้งและยาพิษทั้งสุขและทุกข์ในเวลาเดียวกัน ถนอมรัก ดูแลถนอมหัวใจความรักความอบอุ่น ระหว่างคุณกับเขาช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน ถนอมหัวใจ เบิกบานเขามีความสุขมีคุณอยู่ในหัวใจ แต่นิ่ง เขาอยากบอกคุณในเรื่องเก่าๆเรื่องที่เขาทำผิดนะคะเขาน่ะเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟเขารู้ว่าผิดแต่เรื่องเก่าๆว่าทำให้ทุกข์น้ำผึ้งและยาพิษทั้งสุขและทุกข์ เขาอยากให้คุณดูแลหัวใจเขาดูแลซึ่งกันและกันหัวใจเบิกบานมีความสุข ร่วมมือกันช่วยเหลือกันเนี่ยค่ะดูแลถนอมหัวใจกันและกันเหมือนเขาจะพูดว่าเขาทำผิดเคยผิดมาน่ะเขาก็เป็นเหมือนแมงเม่า แต่เขาเหมือนเขาจะปรับตัวเขาจะทำร่วมมือสร้างครอบครัวทำสิ่งที่ดีๆเพื่อชัยชนะนะมีคุณมีความสุขเบิกบานหัวใจ ถนอมดูแลซึ่งกันและกัน เพราะที่ผ่านมาทั้งสุขและทุกข์ไปด้วยกันด้วยความผิดด้วยตัวเขา ถึงเรื่องเก่าๆที่เขาเคยทำผิดที่ เขารู้แต่เขาก็เนี่ยเป็นเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ รู้แต่เขาก็ทำแล้วเขาก็เหมือนแมงเม่าแต่เขาก็จะปรับปรุง ดูแลหัวใจซึ่งกันและกัน เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้เขาอยากบอกคุณว่า อยากบอกอะไรอีกค่ะบอกว่า ฉันพร้อมแล้วนะเขาพร้อมแล้ว พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า อย่างแน่นอนเขาพร้อมอย่างแน่นอน มั่นใจ ฉันเป็นคนขี้หึงขี้หวง ความแข็งแกร่ง คุณมีความสำคัญ คุณสำคัญสำหรับเขา มีความสำคัญว่าหัวใจเขาแข็งแกร่ง แล้วมีคุณ แต่เขาว่าเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวง ความรัก ฉันรู้สึก เขาว่ารู้สึกเหมือนกัน คุณรู้สึกเหมือนกันกับเขาไหม เอื้อมมือออกไป ไม่ใช่ เขาอยากบอกอะไร คิดถึง18บวก เขาพร้อม เขารักคุณ แล้วเขามีคุณเตรียมพร้อม แล้วคุณคิดถึงคิดเหมือนกับเขาไหม เขาคิดถึงคุณ มีคุณ แล้วเขาพูดถึงคุณ ใช่ ไม่ใช่ ความเข้มแข็ง แข็งแกร่ง เพื่อก้าวไปข้างหน้า แล้วเขาคิด 18 บวกกับคุณ คุณคิดเหมือนเขาไหม ฉันอาจจะเป็นฮีโร่ของคุณก็ได้ เป็นคนที่ดี ของคุณ อันนี้ดูเหมือนเขาคิดกลับไปกลับมา อันนี้ก็รู้สึกที่เขาว่าแน่นอน เขาพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า มีคุณ เขาหึงหวง เขาคิดถึงคุณถึงเรื่อง 18 บวก แล้วเขา ว่าคุณคิดเหมือนกับเขาไหม แล้วอยากบอกว่า เวลา ไม่เหมาะกับเรา แต่ตอนนี้เวลาไม่เหมาะ ฉันสงสัยว่าคุณมีความสุขไหมถ้าไม่มีเขา คุณมีความสุขไหมถ้าไม่มีเขา เขาดึงดูดคุณมาก อยากอยู่ใกล้คุณ มีคุณอยู่ใกล้ๆ ดึงดูดหลงไหล คุณ เขาว่าเขาทิ้งคุณก่อนที่คุณจะทิ้งเขาไป เขากลัว กลัวการถูกทอดทิ้ง เขา กลัวคุณทิ้งเขา เขาจะทิ้งคุณก่อนที่คุณจะทิ้งเขา ฉันหวังว่าฉันจะสามารถกลับคำพูดของฉัน ที่เขาพูดไป เขาว่าเขาจะกลับคำพูดได้ ที่เขาว่าเขาจะทิ้งคุณก่อน ไม่ใช่ เขา จะกลับคำพูดใหม่ ฉันหวังว่าฉันจะสามารถแบ่งปันข่าวดีกับคุณ เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ฉันรู้ว่าฉันทำทุกอย่างยุ่งเหยิง ฉันจะรอสัญญาณจากคุณ รอสัญญาณ คุณพูดกับฉันผ่านเสียงเพลง เขาฟังเพลงเหมือนคุณพูดกับเขา เราต้องปล่อยมือจากกัน เหมือนเขาว่าเขาจะกลับคำพูดได้ที่เขาพูดไปว่าปล่อยมือแล้วเขาจะทิ้งคุณ การค้นหาความจริงทำให้เขาทึ่ง เมื่อเขารู้ความจริง เขาทึ่ง เขาว่าเราต่างก็รู้ว่าฉันไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ ดูเขาจะคิดกลับไปกลับมา ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ